สวัสดีค่ะ ใครที่จับได้ไพ่อี้จิงใบที่ 38 นี้นะคะ คือได้ไพ่จิ้นนะคะ เรียกว่าเป็นความหมายที่ดีนะคะ แม้ว่าเราจะต้องอดทน ฝ่าฟันหรือว่ารอคอยดวงตะวันยามเช้า ที่จะค่อยๆทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าใหม่ เรียกได้ว่าเรามีความหวังได้ในทุกวันใหม่นะคะ ที่เราตื่นมาแล้วยังมีลมหายใจ ยังได้เห็นดวงตะวันอยู่ ก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะโชคชะตาของคนที่จับได้ไพ่จิ้นหรือไพ่38ใบนี้นะคะ ใบที่ 38 นี้กล่าวได้ว่าโชคชะตาของท่านจะเป็นช่วงที่รุ่งเรืองอย่างถึงที่สุด หากได้ร่วมงานหรือว่าลงทุนกับผู้อื่น ด้วยการยอมรับความคิดเห็นของคนรอบข้างและก็นำมาปรับประยุกต์ใช้ ให้เราเกิดความสำเร็จได้ด้วยตนเองนะคะ ด้วยการที่เราพึ่งตนเองเป็นหลัก แต่ก็ให้รับฟังผู้อื่นด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็จะยังมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนอย่างดี และให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเราเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ แม้ว่าบางทีก็จะมีสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ จะรอดไหมนะ แต่ให้เราพยายามมองโลกแง่ดีนะคะ แล้วก็มองว่าเรามีคุณค่าและมีความสามารถมากพอ แล้วก็มีบุญมากพอที่จะทำให้ผ่านแต่ละช่วงเวลาเลวร้ายไปได้นะคะ ส่วนความคาดหวังค่ะ ใครที่คาดหวังหรือปรารถนานะคะ จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้คนรอบข้างในทุกช่องทางนะคะ มีความเป็นไปได้สูง แล้วก็มีความสมหวังอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องคนที่คาดหวังกับการแต่งงานหรือว่าครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือว่ามีการแต่งงานเกิดขึ้นได้ มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือด้วยนะคะ ความรักก็จะราบรื่นมีความสุขสมหวังดังที่ต้องการแต่ย้ำว่าต้องรอคอยก่อนนะคะ รอคอยสักพักหนึ่งค่ะ ครอบครัวอย่างที่บอกนะคะ ก็จะเจริญรุ่งเรืองพากันไปในทางที่ดีอย่างต่อเนื่อง แต่ท่านและคนในครอบครัวเนี่ยจำเป็นที่สุดนะคะ ต้องมีความซื่อสัตย์อยู่ในคุณธรรมนะคะ ไม่ละโมบโลภมากหรือว่าไม่สติหลุดหรือทำอะไรในทางที่ไม่ดีแบบใจร้อนอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะ บุตรหลานบริวารก็จะนำพาโชคลาภโชคดีมาสู่ เพราะว่าจะเป็นคนที่ถ้าจะมีลูกหลานหรือคนใกล้ตัวหรือว่า บริวารที่เด็กกว่านะคะ หรือว่าคนรอบข้างเนี่ยที่จะเป็นบุตรหลานบริวารหรือเป็นคนใกล้ชิดเราเนี่ยก็จะแบบเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด หัวดีการศึกษาดีกตัญญูรู้คุณด้วยค่ะ ถามถึงลูกถึงบุตรในครรภ์นะคะ ก็ถ้าใครมีก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนธุรกิจการค้าขายค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนสูง แต่ให้ค่อยๆลงทุนไปอย่างไม่ประมาทด้วยนะคะ ตามสภาพเศรษฐกิจด้วยค่ะ สุขภาพเจ็บป่วยอะไรก็จะหายดีขึ้น โรคที่เกี่ยวกับการดื่มหรือกระเพาะลำไส้ให้ระวังนะคะ ท้องเสียเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้ารอคอยอะไรอยู่จะมีข่าวดีมาให้ได้เราได้ยินนะคะ แต่ว่าต้องรอคอยอย่างอดทนอย่างที่บอกค่ะ ใครสูญหายก็จะเดินทางมาบอกแหล่งที่อยู่ของเขาให้เราทราบในเร็ววันนี้ได้ด้วยนะคะ การเดินทางก็ราบรื่นดีค่ะตามอย่างที่ใจต้องการนะคะ ถ้าเราเกิดมีอะไรสูญหายเนี่ยให้หาทางทิศใต้กับทิศตะวันตกเฉียงใต้จะเจอก่อนนะคะ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกับใครก็จะสามารถแก้ไขได้และเราจะได้เปรียบจากการที่เราเงียบเป็นหรือว่าใช้คำพูดในทางที่แบบต่อรองแบบโชะโชะโชะเลยนะคะ การงานค่ะ ท่านจะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนอย่างที่บอกนะคะ คอยเป็น backup ที่ดีอยู่เบื้องหลังแน่นอน การเรียนการสอบหรือบททดสอบอะไรไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะลุล่วง เปิดร้านกิจการใหม่อย่างเงี้ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก แต่ควรแบบเริ่มดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่บอกนะคะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ต่างไปจากเดิมก็เหมือนที่เรา รู้กันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการทำสิ่งใหม่ๆ ก็จะได้รับผลลัพธ์ใหม่ๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ